จมูกเอียงแก้ไขได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมหมอเจนะครับนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับทันตแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับประจำดีอาร์คลินิกนะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับส่งมาถามเรื่องของเคสที่มีจมูกเบี้ยวเอียงเนี่ยแก้ไขได้ไหมนะครับสาเหตุเนี่ยต้องหาสาเหตุก่อนว่ามันมาจากอะไรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดเป็นจากอุบัติเหตุเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับที่สองคือเรื่องของ disease หรือว่าเรื่องโรคในบางคนเนี่ยเป็นโรคจากที่เป็นภูมิคุ้มกันตัวเองอะไรทำให้มีการทำลายของกระดูกอ่อน ของตัวเองอันนี้ก็ต้องไปรักษาที่ต้นเหตุก่อนนะครับถึงจะมาจัดการแก้ไขเรื่องโครงสร้างจมูกหรือการผ่าตัดได้อันดับสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการเคยทำการผ่าตัดมาก่อนนะครับแล้วก็มีปัญหาอันนี้คือเกิดจากการผ่าตัดของแพทย์ท่านก่อนเนี่ยก็ต้องมาแก้ไขซึ่ง ถ้าเกิดคนไข้แยกเป็น2เรื่องนะครับถ้าเกิดเรื่องความสวยงามเนี่ยเราก็ไม่ได้รีบแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการหายใจลำบากเอียงจนผนังกั้นจมูกคดหายใจไม่ได้อันนี้ก็ต้องรีบทำนะครับถามว่า วิธีมีกี่แบบนะครับก็ต้องดูก่อนว่ามันเอียงจากบริเวณไหนแต่ถ้าเกิดจากรูปนะครับถ้าเกิดเอียงจากด้านส่วนบนนะครับด้านบนของจมูกเราเนี่ยจะเป็นส่วนกระดูกแข็งหรือว่าเอียงจากบริเวณกระดูกอ่อนด้านล่างถ้าเกิดเอียงจากส่วนไหนเราก็ไปแก้ตรงจุดนั้นโดยหลักๆนะครับถ้าเกิดเป็นการเอียงจากจมูกแข็งด้านบนก็ต้องมีการตอกหางนะครับตัดกระดูก ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งเพื่อดัดกลับมาให้ตรงถ้าเกิดเอียงจากบริเวณกระดูกอ่อนด้านล่างนะครับเราก็ต้องเข้าไปส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นวิธีการเปิดโอเพนเข้าไปก็ได้นะครับเพื่อเข้าไปแก้ไขบริเวณผนังกั้นจมูกตรงกลางครับหรือที่เราเรียกว่าเซปตัมเนี่ยทำให้มันตรงได้นะครับคราวนี้ในบางกรณีอาจจะทำแบบปิดก็ได้อย่างเช่นกรณีที่เอียงน้อยๆเนี่ยเราอาจจะใส่ซิลิโคนไปนะครับเพื่อทำให้มันเหมือนเป็นการหลอกตานะครับใส่เข้าไปด้านบนเส้นเงาเนี่ยมันก็จะตรงได้แต่ต้องเป็นกรณีที่เอียงไม่มากแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการหายใจนะครับอันนี้ถึงจะแก้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นการแก้ไขโดยเทคนิค Open ครับซึ่งก็จะตอบกลับมาตอบคำถามว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถแก้ไขโดยการผ่าตัดได้แต่ไม่ทุกเคสเสมอไปนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับหรือใครที่อยากจะให้ทำคลิปเพิ่มเติมหรือต้องการรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้